สวัสดีค่ะทุกคนเชียดา ก่อนที่จะไปดูในเรื่องนะคะ เราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เคนดี้จะพาทุกคนมาที่กรมกระทรวงยุติธรรม ใช่ไหมกระทรวงยุติธรรม <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูในงานนะคะ ว่าวันนี้เราต้องมารับรางวัลอรรธนารีศวรรางวัลเพื่อความหลากหลายทางเพศระดับชาติและระดับสากลครั้งที่ 5 ประจำปี 2566 ค่ะ เอ้ยไม่ได้อ่านเลยไม่มีบท <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูในงานกันค่ะคุณแม่ไปค่ะ ซึ่งเราอยู่ในงานแล้วค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง เขาเรียกว่าห้องอะไร ห้องประชุมเหรอ
ห้องประชุมของกระทรวงยุติธรรม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องซีพีค่ะ นี่คนนี้ขาดไม่ได้พี่โกโก้ค่ะ วันนี้เรามารับรางวัลอะไรคะคุณแม่
รางวัลอรรธนารีศวรค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะคุณซีพี
กระทรวงยุติธรรมค่ะ
กระทรวงแรงงานค่ะหนูผิดที่เนาะ
หนูลูกอ่านด้วยลูก อ่านด้วยลูก เออ
เขามีตำแหน่งแล้วเรามีอะไร
ตำหนิ
รู้เชื่อ
เพราะว่า
รู้จักไรผมได้แล้วนี่เป็นรูเวอร์พยายามปิดก่อน เดี๋ยวโปเราเน้นงานไกลเนาะไม่เน้นงานไกล ทำฉันสวยอะ
จริง พี่โก้ยังสู้ไม่ได้เลยค่ะฉันคิดว่าพี่โก้สวยสวยที่สุดสู้ฮันนี่ไม่ได้
<laughs> หน้าพี่โก้อะ หน้าพี่โก้เหมือนแยกใส่กูแล้วอะ
แย่เลยเหรอ
บรรยากาศในงานนะคะ
พระอัธนารีศวรเป็นการรวมบารมีแห่งพระศิวะและพระแม่อุมาเทวี ผู้เป็นพระชายา แทนความหมายของการรวมพลังของ พลังแห่งการควบคุมของสตรี และอำนาจแห่งบุรุษ เพื่อเป็นการปรับสมดุลในการดำเนินชีวิต แนะนำทางให้ไปพบกับความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาและสุขสมหวังในความรัก
นะครับอำนาจแห่งองค์อรรธนารีศวรจงอำนวยพรให้ผู้ที่รับรางวัลจงประสบความสำเร็จนะพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อคนทั้งมวลอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับพร้อมทั้งเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเด็นความหลากหลายทางเพศในทุกๆมิติเพื่อก้าวไปสู่ความเท่าเทียมในสังคมและประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจาร
ไปละจ้าแม่ไปละจ้า ไม่จมไม่หายไม่ตายลาติงจ้าทางนี้เลย
ตึง ตึง มีแต่ตัวแม่ๆจากกัน
เราว่าเราแต่งตัวเต็มแล้ว นี่ค่ะ
ตึง
มงแต่ละแม่ไม่ยะหมดเลยเลิศเวอร์
ท่านจึงต้องขอมอบรางวัลอันนี้นะคะให้กับประชาชนทุกคนด้วยนะคะ เพราะหากปราศจากเสียงโหวต ให้พรรคก้าวไกลหรือพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น ท่านคงไม่ได้มีโอกาสทำโอกาสอันนี้และนี่คือกลไกประชาธิปไตยที่ท่านยึดถือเสมอ และในฐานะที่ท่านเป็นผู้แทนราษฎร ท่านจะทำเพื่อทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเลือกพรรคก้าวไกลหรือไม่แต่ท่านจะทำเพื่อทุกคนและทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณธัญวัฒน์ เจนเจริญรัตน์ค่ะ
ก็ เมื่อปี 2533 นะคะทางบริษัท เชฟนะคะเลปโซ ต้องการนักร้องคนแรกของบริษัท ก็ไปตามหามาทั่วประเทศ พอมาเจอเจนเจนเขาบอกว่าคนนี้แหละ ก็เลยเรียกมาคุย เราคุยกัน 3 วันนะคะ ถึงชีวิตความเป็นส่วนตัวตั้งแต่เกิดทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เป็นแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง ยาวเหยียด 3 วัน ก็เลยได้เพลงฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งออกมา เป็นการยืนยันตัวตนนะคะว่าดิฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งในช่วงนั้นจะถูกโจมตีต่อต้านมาก แต่ด้วยความที่เรามีความมั่นใจในตัวเอง ฉันทำได้ ฉันจะยืนตรงนี้แหละ ด้วยสภาพอย่างนี้ ด้วยความเป็นจริงของฉันอย่างนี้ ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
สร้างสรรค์ประเภทสื่อมวลชนได้แก่ ละครมาตาลดาบริษัทเอ็มเบอร์ไวจำกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3ค่ะ
ก็ในฐานะตัวแทนของนักแสดงและทีมงานผู้ผลิตนะคะจากบริษัทเอ็มเปอร์ไวก็ขอขอบคุณทุก หน่วยงานนะคะที่สนับสนุนจริงๆมาตาลดาที่อยากจะ เล่าแล้วก็บอกกล่าวกับผู้ที่ชมละครเนี่ยแค่อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนมีความสุขแล้วก็เห็นความสุขด้วยตัวของตัวเองได้เหมือนที่มาตาลดาได้เห็นและได้เรียนรู้อยู่กับความสุขอันนั้นค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่โตโต้โสธรนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
อุ้ยรวดเร็วมากเลยค่ะแบบรับแล้วแบบเลิศ
ดีใจไหมคะที่ได้รางวัลชิ้นนี้ เป็นไงบ้างคะพี่โก้ได้รางวัลชิ้นนี้
ดีงามมากค่ะ รางวัลของละครค่ะ
ถ้าไม่มีพี่โก้อะก็คือไม่ได้รางวัลชิ้นนี้นะจริงๆ
สื่อ ทำไมเหรอ ไม่เกี่ยวไปเพราะซีพีกับแคนดี้
เอ๊ะ
รางวัลไงคุณก็แบบว่าอุ้ยตายแล้วนะวี
จริง
จริงเหรอก็ได้
ถ้าเฮาอ้วกคือแหลวพังแน่นอน ขอบคุณมากเลยนะคะกับรางวัลชิ้นนี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราเยอะๆนะคะ หวังว่าภาค2น่าจะมีไหมคะแม่
คิดว่าค่ะถ้าได้รางวัลขนาดนี้ไปกวาดรางวัลภาคสอง
ตอนอยู่บนเวทีไม่เห็นพูดเยอะอย่างนี้เลย
เออเราต้องเรียบร้อยไหมล่ะ เดี๋ยว ปากสั่นขาสั่นถ้าเห็นก็คือขาสั่น
ปรับแสงได้ไม่ทันเลยอะ เขาสวยมากเขาสวยอะควรค่ะหนึ่งสองสาม แคนดี้เหยียบหลบไป โอเค จะสวยดีนะ อลังมากหนึ่งสองสาม สวยมากมั้ง โอ้โหแม็กกี้แคมเลยเหรอ รางวัลอะไรนะ
อาคานารีสอร์ท ฉันไม่ได้ยินว่ามีคนพูด